ต่อไปจะเป็นช่วงจัดอันดับ
เออ เป็นจัดอันดับอะไรฮะ
จะเป็นการจัดอันดับตัวละครที่โดน
ผู้ยิบผู้ยำ
ผู้พยายามมามากที่สุดใน Dragon ball
ใช่ ตั้งแต่ภาคแรกภาคเด็กจนถึงภาค Z มันจะเป็นตัวละครที่สู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับ
อันดับ 8 นะคะมิสเตอร์ซาตานทำไมถึงเอามิสเตอร์ซาตานเข้ามา ถ้าเราสังเกตได้ในภาค Z เท่าที่เราเห็นเนี่ยเขาเหมือนเป็นตัวที่ได้รับประโยชน์มากที่สุดจากเรื่องนี้ใช่ไหมคะ ได้หน้าตาได้เงินทองชื่อเสียงคนรักคนไหลแต่รู้หาไม่ว่าเขาเนี่ยโดนโจมตีหนักแค่ไหนไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ศึกชิงเจ้ายุทธภพเด็กเขาก็ไปรองรับลูกหมัดของทรังเต็มๆแบบเราไม่รับแบบเต็มๆเลยนะคะที่ไหนจะเป็นช่วงของภาคตัวละครศึกชิงเจ้ายุทธภพผู้ใหญ่ที่เขาสู้กับหมายเลข18 เขาก็โดนอีกก็คือเขาเนี่ยก็ต้องแบบกัดฟันทนความเจ็บปวดนี้เพราะว่าเขาต้องสู้ชีวิตต่อไปนะคะอันดับที่
เออ เออ ก็
7 เป็นหมายเลข 17 ทำไมต้องเป็นหมายเลข 17 นะคะโผล่มาครั้งแรกนะคะ ตอนที่เป็นภาคอนาคตของทรังเขาได้ดูเก่งกาจดูไม่มีใครเอาลงแต่ในเวอร์ชันของภาคแรกเขาโดนเซลล์กลืนเข้าไปเลยนะคะยังไม่พอนะคะเขายังมาถูกนำมา
เออ
reuse อีกครั้งในภาค GT นะคะเป็นโงกุลอัดเละเลยนะคะจนจบสุดเลยนะคะหมายเลข
เออก็
17
อันดับที่ 6 ฮะ เราไม่นึกไม่ถึงนะว่าจะอยู่ในอันดับนี้ก็คือจอมมารพิกโกโลนั่นเอง ตอนเด็กนี่โหดมาก
โหจริง
ตั้งแต่ภาค Z มาเนี่ยก็คือเริ่ม drop แล้ว ตอนแรกๆก็ดีอยู่
ละ
เพื่อนโดนยำอยู่ ได้แต่ยืนดูไม่ได้ฟาร์มมาไง พอตอนโตเนี่ยเลิกฟาร์มพิกโกโลก็เลยสู้คนอื่นเขาไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นตัดแขน
โดนฆ่าแล้วก็โดนเลี้ยงโดนทุกอย่าง
ใช่ เอาง่ายๆว่ารับทุกอย่างแล้วกัน
สู้ชีวิตมาก
<laughs> สู้ชีวิตมาก
ระดับต่อไปที่ยังจะสู้ชีวิตต่อไปนะคะ
ก็คือ
ก็คือ
เบจิต้านั่นเองอาจจะเป็นขวัญใจสาวๆหลายคน
ดีมากยกเว้นตอนที่มีหนวดนะคะช่วยแปะตรงที่มีหนวดลงไปเลยค่ะ
<laughs> ก็คือเบจิต้าเนี่ยตอนแรกก็มาโหดเหมือนกัน ไม่มีใครเอาอยู่อัดเข้าไปทั่วเลย แต่หลังๆมาก็คือ
ตัวที่ไปเปิดแล้วโดนเขายำมาก่อน
ใช่ เราจะได้เห็นตั้งแต่ฟิเซอร์โดนฟิเซอร์ยำบูมาเนี่ยโดนท่านบิวตบแล้วแกก็โกรธเหมือนจะไปสู้กับท่านบิวอะสเกลพลังมันต่างกันเกิน
ยำ
ถึงจะเป็นพระรองหรือว่าตัวเทพ แต่ว่าก็โดนอัดจนอยู่ในอันดับที่ 5 ของเรา ต่อไปฮะอันดับที่ 4 กูลิลิน
คูลิลินเนี่ยเป็นตัวละครที่เรามาตั้งแต่ภาคเด็กที่ทำไมถึงต้องมาอยู่ในอันดับที่ 4 แน่นอนว่าหลังๆเนี่ยสเกลพลังเขาเริ่มต่างจากโงกุลและเขาจะโดนเล่นเป็นคนแรกๆก่อนนะไม่ว่าจะเป็นภาคที่สู้กับฟรีเซอร์
ภาคนั้นก็คือตายเลย แล้วตัวละครตัวต่อมาฮะ เป็นอันดับที่ 3 ท่านบิลาฟ and the gang นั่นเอง ไม่ต้องพูดถึงมาก ถ้าเราได้ดูภาคเด็กเนี่ย เราจะจำได้ว่าท่านบิลาฟเนี่ยโดนตลอดเลย ตั้งแต่ตอนแรกที่ปรากฏตัวก็โดนเจาะเรือไปทีนึง หลังจากนั้นก็โดนมาเรื่อยๆ ท่านบิลาฟเนี่ยด้วยความซวย ไม่รู้ว่าโงกุนอ่ะ พอเห็นดวงจันทร์เต็มดวงแล้วจะกลายเป็นลิงยักษ์
สุดท้ายก็เปล่าประโยชน์
ใช่ อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ท่านบิลาฟก็ไม่รู้เหมือนกัน ท้ายเนี่ยโงกุนก็แปลงร่างลิงยักษ์ถล่มปราสาทท่านบิลาฟเอาจริงตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่สู้ชีวิตมากที่สุดในเรื่องแหละเละเทะ ต่อมาเป็นอันดับที่2ฮะเทนชินฮัง เทนชินฮังนะเขาจะเป็นคนที่ปรากฏออกมาในภาคแรก เปิดมาเนี่ยก็จะมาศึกชิงเจ้ายุทธภพซึ่งมีโงกุนเนี่ยเข้าร่วมด้วย ตอนแรกเนี่ยคือแกฟาร์มมาเต็มมาก หลังๆนี่ก็คือโดนพร้อมกับอันดับที่1ของเราตลอดเลย
เปิดอันดับที่ 1 คนที่สู้ชีวิตที่สุดในดราก้อนบอลช่วยแปะรูปข้างๆที่เขานอนอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ
ใช่
ก็คือหยำฉานั่นเอง ค่ะทำไมต้องเป็นตัวละครนี้นะคะ
เออ
ขอเริ่มก่อนว่าปกติเนี่ยยำชาเปิดตัวมาในภาคแรกเนี่ยสุดเท่นะคะ เตะโงกุลกระเด็นช่นหน้าผาไปเลย
ใช
หลังจากที่สเกลพลังเขาเนี่ยเริ่มห่างจากโงกุลแล้ว ไม่ว่าเขาจะเจอตัวร้ายตัวใดนะคะ เขาจะเป็นคนแรกๆเนี่ยที่โดนก่อนเลย
ก็คือครบเครื่องเรื่องความซวย
ชีวิตเขาสู้จริงๆนะคะ ปกติเนี่ยเขาเป็นคนที่แตะตัวสาวไม่ได้เขาจะรู้สึกเหมือนโดนไฟช็อต ยังไม่พอเขามาคบกับบูม่า แล้วมันเกิดอะไรขึ้นคะ บูม่าก็ทิ้งเขาไป ไม่สิเขาเจ้าชู้ ไม่ว่าจะต่อสู้ไม่ได้หลังเขาแทบจะไม่ไปต่อสู้แล้วนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยโดนทุกซีซั่น
โดนมากขนาดนี้กูไม่สู้ดีกว่า
แล้วสเกลพลังมันเริ่มต่างกันไปทุกอย่างนะ
ตอนแรกเนี่ยมาแบบตัวเทพเตะโงกุลอัดกำแพง
ใช่อัดเลย
หลังๆมาเนี่ยเริ่มไม่ได้
เริ่มไม่ได้ละ
drop ลงไปมาก
ยกให้เป็นระดับหนึ่งแล้วถ้าจะไม่ผิดเนี่ยในเรื่องนี้เขาจะเป็นมีมในตำนานไม่ว่าจะตรงไหนก็ขอมีมรูปนี้แปะไปเลยนะคะ
นอนอัดพื้น
สำหรับวันนี้ก็
ขอลากันไปก่อน
ค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย